สาวญี่ปุ่นคนนี้เธอมีชื่อว่าชิกะ และเธอได้เดินทางมาเที่ยวที่ประเทศไทย เพื่อมาสัมผัสกับวิถีชีวิต วัฒนธรรม และอาหารที่เมืองไทย แต่หลังจากที่ตัวของเธอได้เดินทางมาเที่ยวที่ประเทศไทยแล้ว เธอก็ไม่คิดเลยว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นกับเธอที่ประเทศไทย เพราะเธอได้ยินมาว่าประเทศไทยนั้นปลอดภัยมากๆ นั่นเลยทำให้เธออยากจะเดินทางมาเที่ยวที่นี่ โดยในคลิปวิดีโอนี้ ตัวของเธอจะพูดถึงประเทศไทยและคนไทยว่าอย่างไรกันบ้างนั้น ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้ ผมก็ขอให้ทุกคนกดไลค์และกดติดตามให้กับช่องของเรากันด้วยนะครับ หากใครที่พร้อมกันแล้วก็ไปกันเลยครับ และผมก็ขอขอบคุณคลิปวิดีโอต้นฉบับดีๆ แบบนี้กันด้วยนะครับ เปิดคลิปมานะครับ ตัวของชิกะ เธอก็ได้เดินทางมาถึงที่เมืองไทยแล้ว และตอนนี้ตัวของเธอก็ได้อยู่ที่ตลาดจริงใจในจังหวัดเชียงใหม่ เธอบอกว่าที่เธอตั้งใจมาเที่ยวที่นี่ เพราะว่าที่นี่มีความใกล้เคียงกับที่ญี่ปุ่นเอามากๆ ไม่ว่าจะทั้งเรื่องของอาหารและข้าวของเครื่องใช้ต่างๆ หลังจากนั้นนะครับ ตัวของชิกะ เธอก็ได้เดินเข้าไปภายในตลาดจริงใจ เพื่อเดินเข้าไปดูว่าที่นี่มีอะไรขายบ้าง พอเธอได้เดินเข้ามาดูภายในตลาด เธอก็ได้เห็นว่าที่ตลาดแห่งนี้ที่หน้าของตลาดมีเครื่องประดับและของใช้ต่างๆ ที่ดูน่ารักมากๆ จากนั้นนะครับ เธอจึงได้เดินต่อไปเรื่อยๆ จนเดินมาเจอกับร้านก๊อปกรีน เธอได้บอกเกี่ยวกับที่นี่ว่า ดูเหมือนว่าที่นี่จะเป็นร้านที่ขายของผลิตภัณฑ์ออร์แกนิก ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม แถมที่นี่ก็ยังมีคนเข้ามาเยอะกันมากๆ หลังจากนั้นตัวของชิกะ เธอก็ได้ไปเดินเลือกซื้อเสื้อผ้าและกระเป๋าภายในตลาดแห่งนี้อยู่สักพักหนึ่ง จนพอเธอเริ่มหิวแล้ว เธอก็ได้ไปเดินดูโซนขายอาหาร พอเธอได้เดินเข้ามาดูที่นี่ เธอก็ได้เห็นว่าที่ตรงนี้มีแต่ของน่ากินทั้งนั้นเลย พอเธอเดินดูจนครบทุกร้านแล้ว เธอก็ได้เข้าไปเลือกซื้อไก่ทอด สุกี้แห้ง และข้าวแกงมากิน หลังจากที่เธอซื้อมาแล้ว ตัวของเธอก็ได้ไปหาโต๊ะนั่ง เพื่อที่จะกินอาหาร พอเธอได้ลองกินแล้วนะครับ เธอก็บอกว่ามันอร่อยมากๆ อาหารไทยเนี่ยมันอร่อยจริงๆ ต่อมาหลังจากที่เธอกินข้าวเสร็จแล้ว เธอก็ได้เข้าไปเดินดูเสื้อผ้าและของประดับตกแต่งต่างๆ ภายในตลาดจริงใจต่อ หลังจากที่เธอเดินเล่นเสร็จ ตัวของเธอก็เริ่มหิวนิดหน่อย เธอเลยได้ไปหาซื้อกาแฟและชีสเค้กมากิน พอเธอได้ลองกินแล้ว เธอก็บอกว่าชีสเค้กอร่อยมากเลย ในเวลาต่อมา หลังจากที่เธอเที่ยวเล่นภายในตลาดจริงใจเสร็จ เธอก็ได้ไปขี่รถมอเตอร์ไซค์เพื่อที่จะเดินทางไปวัดแห่งหนึ่ง หลังจากนั้นนะครับ ตัวของชิกะ เธอก็ได้เดินทางไปที่วัดหมื่นเงินกอง เมื่อเธอเข้าไปดูภายในวัดแล้ว เธอก็ได้บอกว่าที่วัดแห่งนี้มันดูเงียบมากๆ ฉันไม่เห็นนักท่องเที่ยวมาที่นี่เลย ดูเหมือนว่าที่วัดแห่งนี้จะไม่ได้เป็นวัดชื่อดังเท่าไหร่นัก จากนั้นนะครับ เธอก็ได้ไปเดินสำรวจภายในวัดแห่งนี้ต่อ เธอบอกว่าที่วัดแห่งนี้มีการตกแต่งที่ดูสวยมาก แต่น่าเสียดายที่ไม่ค่อยมีคนมาเที่ยวเลย ในเวลาต่อมาหลังจากที่เธอเที่ยวเล่นภายในวัดเสร็จแล้ว ตัวของชิกะเธอก็กำลังจะเดินทางกลับ แต่เมื่อเธอได้เดินมาที่รถมอเตอร์ไซค์ของเธอ เธอก็ได้พบว่ามันหายไป มันเลยทำให้เธอรู้สึกกระวนกระวายและตกใจเอามากๆ เธอไม่คิดเลยว่าจะโดนขโมยรถในประเทศไทย จากนั้นนะครับ ตัวของเธอก็เลยได้ไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านแถวนั้น จนมีผู้ชายคนหนึ่งได้เข้ามาให้ความช่วยเหลือกับเธอ โดยการโทรไปแจ้งกับตำรวจให้ หลังจากที่โทรแจ้งตำรวจให้เรียบร้อยแล้ว เขาก็ได้บอกกับเธอว่า คุณจะต้องรอประมาณ10 นาทีกว่าที่ตำรวจจะมา และในระหว่างนั้นก็ให้คุณรอไปก่อน และถ้าพูดคุยกับตำรวจไม่รู้เรื่อง ก็ให้กลับมาเรียกผมไปช่วยได้ พอเธอได้ยินแบบนั้นนะครับ ตัวของเธอก็รู้สึกซาบซึ้งในน้ำใจของคนไทยมาก เธอบอกว่าจะไม่ลืมบุญคุณในครั้งนี้เลย พอกลับเข้ามาภายในวัด ก็ได้มีผู้หญิงชาวบ้านแถวนั้นอีก2 คน เดินเข้ามาให้ความช่วยเหลือกับเธอ โดยการโทรไปขอภาพจากกล้องวงจรปิดของวัด พอนั่งมาได้สักพัก ในที่สุดตำรวจก็มา พอทางตำรวจเข้ามาดูเหตุการณ์ ทางเจ้าหน้าที่ก็ได้บอกให้ตัวของชิกะไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้ หลังจากนั้นนะครับ ผู้หญิงชาวบ้านแถวนั้นก็เลยได้ให้ตัวของชิกะนั่งรถเดินทางไปที่สถานีตำรวจ เมื่อมาถึงแล้ว ตัวของชิกะเธอก็ได้ไปลงบันทึกประจำวัน และหลังจากที่เธอได้ภาพจากกล้องวงจรปิดมาแล้ว ตัวของเธอก็ได้พบว่าจริงๆแล้วมอเตอร์ไซค์ของเธอไม่ได้ถูกขโมยไป แต่เพราะว่ารถมันเก่ามากแล้ว แถมยังเป็นรุ่นเดียวกัน ก็เลยทำให้คนที่เอารถของเธอไปเข้าใจผิดว่าเป็นรถของตนเอง หลังจากที่ทราบเรื่องคนที่เอารถของเธอไปก็ได้นำรถมาคืนเธอ เธอบอกว่าเธอรู้สึกขอบคุณคนไทยมากๆที่ช่วยเหลือ แม้ว่าจะเป็นคนแปลกหน้ากัน แต่คนไทยก็ช่วยฉันอย่างเต็มที่ ฉันซาบซึ้งมากๆ ต่อมาพอได้รถคืนมาแล้ว ตัวของชิกะเธอก็ได้ขี่รถมอเตอร์ไซค์เดินทางกลับไปที่โรงแรม หลังจากที่คลิปวิดีโอนี้ถูกเผยแพร่ออกไป ก็ได้มีชาวญี่ปุ่นออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้มากมาย โดยที่เสียงส่วนใหญ่ก็ได้ออกมาชื่นชมถึงน้ำใจของคนไทยที่มีต่อนักท่องเที่ยว เช่น คนญี่ปุ่นคนนี้นะครับ เขาก็ได้ออกมาแชร์ประสบการณ์ว่า ตัวของเขาก็เคยไปเที่ยวที่เชียงใหม่ และเคยเกิดอุบัติเหตุมามากถึง2 ครั้ง แต่เขาก็ได้คนไทยแถวนั้นช่วยเอาไว้ ซึ่งเขาก็รู้สึกดีใจมากๆ แต่ก็มีเรื่องหนึ่งที่ทำให้เขารู้สึกขำมากๆก็คือ ชาวบ้านแถวนั้นบอกให้เขาซื้อลอตเตอรี่จากทะเบียนรถที่เกิดอุบัติเหตุเอาไว้เผื่อจะถูกรางวัล มาที่คนที่2นะครับ เขาก็ได้แสดงความคิดเห็นว่าเขาอดใจไม่ไหวที่จะร้องไห้ตามกับน้ำใจของคนไทย มาที่คนสุดท้ายนะครับ เขาก็ได้บอกกับตัวของชิกะว่า ฉันดีใจที่คุณได้รับรถจักรยานยนต์คืน มันทำให้ฉันคิดถึงตอนที่ไปเที่ยวที่เมืองไทย ฉันก็เจอเหตุการณ์แบบเดียวกับคุณ และก็ได้รับการช่วยเหลือจากชาวบ้านแถวนั้น และฉันก็รู้สึกว่าคนไทยใจดีกันจริงๆ พวกเขาไม่หวังผลตอบแทนอะไรเลย ฉันหวังว่าคุณจะตอบแทนความหวังดีของพวกเขา เอาละครับ นี่ก็เป็นความคิดเห็นเพียงบางส่วนเท่านั้น ที่ทางเราได้นำมาเล่าให้คุณผู้ชมฟัง และคลิปวิดีโอนี้ตัวผมก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ หากใครที่ชอบก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม ให้กับช่องอย่าดูหนังกันด้วยนะครับ หากคลิปนี้มีข้อผิดพลาดตรงไหน ก็สามารถคอมเมนต์ติชมกันได้ และสำหรับวันนี้ตัวผมก็ต้องบอกว่าขอบคุณครับ